สวัสดีครับวันก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับก็ทางร้านยังรับสั่งญี่ปุ่นอยู่นะครับผมไม่ค่อยได้ทำ YouTube แล้วนะครับก็นานๆทำทีหนึ่งส่วนมากก็จะไปทำ TikTok กับ Reel นะครับอ่าก็คลิปหนึ่งนาทีนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว ผมขอ แปดนาทีแรกนะครับลูกค้า ลองไปดูนะครับตอนนี้ผมรับสั่งญี่ปุ่นในราคาชิปปิ้ง ผมไม่ได้เอากำไรกับลูกค้าเอากำไรกับเว็บไซต์นะครับอ่าเพราะฉะนั้นลูกค้าได้ถูกมากถูกถูกเลยนะครับก็ เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าด้วยนะครับลองไปดูนะครับแปดนาทีนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่แล้วก็กด double click ข้ามไปเลยแปดนาทีแรกนะครับ สวัสดีครับมันก่อนนะครับมาอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปวิธีการสอนสั่งซื้อ สินอ่าโทษที วิธีดูนะครับสินค้าในเว็บไซต์ญี่ปุ่นเองนะครับอ่าผมตอนนี้ผม ขายราคาชิปปิ้งแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อผมเยอะนะครับผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ ลูกค้าซื้อผมเยอะนะครับผมก็ได้เปอร์เซ็นต์จากที่ญี่ปุ่นเยอะผมก็เลยไม่เอากำไรกับลูกค้าไม่งงนะอ่าสมมุติว่า ปกติเนี่ยผมเอากำไรกับลูกค้า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติ นะครับตอนนี้ไม่เอากำไรกับลูกค้าเลยไปเอากำไรกับเว็บไซต์แทนเพราะว่าเว็บไซต์เขาให้ผมมานะครับเพราะว่าผมซื้อเยอะนะครับ ก็ลูกค้าจะได้ในราคาที่ลูกค้าบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นเองในราคาถูกมากนะครับอ่าผมจะมาสอนให้นะครับก็เข้า Google นะครับอ่ามันมีทั้ง ผมจะพูดเร็วนิดนึงนะเพราะว่า คุยไปมันไม่จบมันมีเป็นพันๆรุ่นนะครับลูกค้า ลูกค้าต้องดูเพราะว่าลูกค้าจะหนึ่งเลยลูกค้าจะประโยชน์ที่สุดแล้วเพราะว่า ในเว็บไซต์เนี่ยมีมันมีเป็นพันๆรูปผมไม่สามารถเอามาลงใน Facebook ได้นะครับเพราะมันเยอะ สองสามพัน รุ่นเลยนะครับเยอะมากนะครับมีทั้ง Converse และทั้ง Vans นะครับอ่ะก็ลูกค้าลองกดดูตามผมนะครับเข้า Google นะครับเหมือนเดิมนะครับ Google นะครับ Google นะครับพิมพ์นะครับ converse dot co dot jp ถ้าเป็น van ก็ van dot co dot jp นะครับเสร็จแล้วก็ อ่าภาษาญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นนะเดี๋ยวอ่าภาษาอังกฤษนะ กดเลยนะครับกดเลยผมจะพูดเร็วนิดนึงนะอ่ะก็อันนี้คือเลื่อนดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดอะไรนะครับไม่ต้องกดอันนี้คือเป็นพวกโปรโมชั่นรุ่นใหม่ๆเขาเลื่อนลงมาให้สุดเลย เพราะว่ามันอธิบายนาน อ่ะนี่เนี่ยนี่คือ อัลบั้มแยกดาวเจ็ดศูนย์เออโทษทีไม่มีเจ็ดศูนย์โทษทีดาว All Star One Star แล้วก็พวกอ c เซสซอรี่เสื้อผ้าอะไรพวกนี้แยกเป็นหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ อ่ะผมเอาอันนี้ก่อนนะครับโทษที อ่ะ นี่เฉพาะหนึ่งหมวดหมู่นะ หนึ่งหมวดหมู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกดดู เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา อันนี้ก็คือพวกพวกโฆษณาหมวดหมู่นี้ อ่า ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ เลื่อนลงมาเหมือนเดิม อ่ะ พวกนี้เป็นโค้กนะครับ โค้ก เลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาอีกนะครับ ให้เจอรูปที่มันเลื่อนได้นะครับ อ่ะ นี้นะครับ นี้ กดตรงนี้ ถ้าใครไม่มีกดข้างบนนี้นะครับ ปุ๊บ เราเข้ามาหน้าอัลบั้มจริงๆแล้วนะครับ นี่คืออัลบั้มจริงๆนะครับ เนี่ยคืออัลบั้มจริงๆแล้วนะครับ ลูกค้าลองเลื่อนดูนะครับ มันเยอะ พอมันเยอะปุ๊บไม่จบ มันมีสิบ มันมีอีกเนี่ย อีกยี่สิบหน้านะครับ มันเยอะมากนะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะ นี่แค่หนึ่งหมวดหมู่นะครับ ไหนจะเป็นพวกดาวอีก เป็นอ c เซสซอรี่อีกนะครับ ผมไม่สามารถเอารูปมาลงได้ใน Facebook ลูกค้าพอผมไม่เอาลงมา พอผมไม่เอารูปมาลง ลูกค้าก็จะไม่เห็นนะครับ อย่างบางตัวลดลดลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างพวกนี้ลดเยอะมากนี่ฮะ ผมก็ไม่เอามาลงนะครับ ลูกค้าอาจจะชอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมหานี่ให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ผมเอาเน้นคลาสสิกก่อนนะ อย่างอื่นลูกค้าหาเองนะครับ อ่ะ พวกนี้นะครับ ยู เอส Originator นะครับ คลาสสิก เดี๋ยวผมหาคลาสสิกก่อน อ่า นี่คือคลาสสิกนะครับ <coughs> คลาสสิกนะครับ คำว่าคลาสสิกเนี่ย คือผลิตตลอดไม่มีวันหมด นึกออกไหม ถ้าเป็นรุ่นอื่นคือผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ บ้านเราคลาสสิกคือมีสามสีดำขาวกลม ถูกต้องไหมครับ แจ็คมีสองสีดำกับขาว นี่คือคำว่าคลาสสิกคือผลิตตลอดนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งหมดแปดสี อ่ะ มีทั้งหุ้มข้อและไม่หุ้มข้อนะครับ นี่คือสีที่คลาสสิก สีเลือดหมู สีเทา สีแดง สีเขียว สีครีม สีดำล้วน สีกรมนะครับ อ่ะ ราคานะครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ อ่ะ จะมีราคาบอกทุก ทุก ทุก ทุกรูปนะครับ หก หกสามแปดศูนย์ นะครับ หกสามแปดศูนย์ หกสามแปดศูนย์ นะครับ ลูกค้ากดตามผมนะ จะได้เข้าใจกันนะ หกสามแปดศูนย์ นะครับ คูณจุดสามจุดสามจุดสาม หกสามแปด หกสามแปด หกสามแปดศูนย์ หกสามแปดศูนย์ นะครับ กดคูณนะครับ คูณนะครับ จุดสามนะครับ กดเท่ากับครับ นี่คือค่ารองเท้า หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าลูกค้าบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นเองนะครับ บวก แปดร้อยห้าสิบ นะครับ บวก แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ คืออะไร ค่าขนส่งช็อปญี่ปุ่นส่งมาท่าเรือนะครับท่าเรือส่งมาหาผมผมส่งให้ลูกค้าผมคิดง่ายๆแค่สี่ร้อย เหลือสี่ร้อยค่าเคลียร์ภาษีค่าดำเนินการติดตามนะครับลูกค้าไม่ต้องมานั่งกังวลเฮ้ยถึงไหนแล้วว่าจะโดนยึดสินค้าไหมจากท่าเรืออะไรพวกนี้นะครับเราดำเนินการให้หมดนะครับเราเราเราดีลกับที่นู่นอยู่แล้วนะครับมันปลอดภาษีอยู่แล้วถ้าลูกค้าซื้อเองก็อาจจะโดนสุ่มตรวจนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็โดนยึดไปหรือไม่ก็เขาก็โทรไปให้ลูกค้าไปเสียภาษีเองนะครับเพราะว่าเราซื้อเยอะพอซื้อเยอะปุ๊บที่นู่นเนี่ยเขามีใบเคลียร์มามาให้แล้วนะครับอ่ะก็ถ้ากดเท่ากับ นี่คือค่ารองเท้าสองเจ็ดหกสี่นะครับสองเจ็ดหกสี่คือจบทิ้งเดียว ลูกค้าจ่ายครั้งเดียวจบไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มนะครับไม่ต้องมาจำเพราะว่าผมเอาถูกแล้วปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลบ ถูกลงไปอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะ เมื่อกี้ประมาณนี้นะเมื่อก่อนสามเก้าเก้าศูนย์ใช่ไหมครับมัดจำอยู่ประมาณ สองห้า สามเก้าเก้ามัดจำสองห้าตอนนี้สองเจ็ดคือจ่ายจบ ถูกกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถูกกว่าเยอะเลยถ้ารุ่นอื่นยิ่งถูกกว่านะครับ Made in Japan เนี่ยอยู่ในเนี้ยนะครับผมขาย หกพันเก้าร้อย หก ผมขาย หกพันเก้าร้อย มัดจำ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ลูกค้าซื้อเองหมายความว่า ผมขายเองคือลูกค้ากดดูมาให้มาซื้อกับผมเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท Made in Japan ห้าพันหนึ่งร้อย บาทจ่ายครั้งเดียวจบนะครับไม่ต้องมัดจำเพราะมันถูกกว่าเงินมัดจำอีกนะครับอ่าไม่งงนะก็ประมาณนี้นะครับก็อย่างอื่นลูกค้าก็เลื่อนดูเอานะครับเลื่อนลงมาอีกอีกเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือผมสอนวิธีดูนะครับ มันง่ายมากนะครับ ลูกค้าจะได้เห็นแบบใหม่ๆด้วยเลื่อนลงมานะครับ อ่ะนี่คืออัลบั้มหมวดหมู่เมื่อกี้นี้นะครับลูกค้าเลื่อนเลยนะครับจะเอาแจ็คก็ได้อ่ะแจ็คนะครับลูกค้าก็เลื่อนดูนะครับ เดี๋ยวเจ็ดนาทีแล้ว อันนี้ลูกค้าก็ดูเองนะครับเดี๋ยวเพราะว่าผมมีคลิปย่อยเอาไว้ให้แล้วอันนี้ผมพูดเร็วนิดนึงนะครับนี่ตัวใหม่ๆนะครับกดได้เลยกดไปก็จะมีราคาบอก พอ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 มีราคาบอกปุ๊บลูกค้ากดกดราคากด ศูนย์จุดสาม นะครับราคา เก้าพันเก้าร้อย เยนนะครับ เก้าพันเก้าร้อย เยนนะครับเดี๋ยวผมกดให้ เก้าสิบเก้านะครับคูณ จุดสามนะครับ เท่ากับนะครับบวกแปดร้อยห้าสิบ สามพันแปดร้อย เองลูกค้าถ้าเป็นคู่นี้สมัยก่อนผมขาย ห้าพันเก้าร้อย นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับไม่งงนะถ้าสมมุติว่าเป็นตัวแดงนะครับโทษทีนะครับตัวแดงคำว่าตัวแดงคือสินค้าที่ลดราคาแล้วคือจะเป็นตัวแดงอันนั้น ศูนย์จุดสามห้า นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็บวกแปดร้อยห้าสิบเหมือนเดิมงั้นก่อนนะครับผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าก็ตัวนี้ก็จะเป็นเป็น slip-on นะครับ All Star Slip On นะครับสามนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ในอัลบั้มญี่ปุ่นนะครับ อัลบั้มดาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกส่วนมากก็เป็นอินโดอะไรพวกนี้นะครับ ราคานะครับ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ เยนนะครับ อ่าผมคิดแบบนี้เลยนะครับ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อ่าคูณจุดสามนะครับ เท่ากับนะครับ แล้วก็บวกแปดร้อยห้าสิบ นี่คือราคาถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ถูกมากๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็จะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็จะอยู่ประมาณ สองเก้าเก้าห้า นะ อยู่ประมาณ อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย หรือ สามพันเก้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ คืออันนี้พูดถึงเมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้เหลือเท่า เหลือ สองเก้าเก้าห้า นะครับ ถูกมากๆนะครับ อ่า ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ พอมันถูกแล้ว มันถูกกว่าเงินมัดจำ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมัดจำ จ่ายเต็มนะครับ แล้วรอรับของอย่างเดียวนะครับ อ่ะ ก็ตัวนี้นะครับ โทษที เอ่อ ตัวนี้มีสามสีนะครับ ยังพอมีของนะ ยังพอมีของ ถ้าไม่มีของเมื่อไหร่ สมมุติอย่างเงี้ย ต้องการเบอร์นี้ ทักหาแอดมิน แอดมิน อยากได้เบอร์นี้ เดี๋ยวผมให้เพื่อนที่ญี่ปุ่นไปดูที่ช็อปให้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สามสี สีครีม สีครีม off-white นะครับ คือตัวนี้นะครับ ตาไก่สีทองนะครับ แล้วก็สีน้ำ อ่า สีเทานะครับ สีเทา สีเทา ตาไก่สีทองเหมือนกันนะครับ ตัวพวกนี้ญี่ปุ่นเยอะนะครับ บ้านเราไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้สี สีกรม สีกรมสีนาวีนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมีเชือกนะครับ slip-on นะครับ อ่ะ ก็ <coughs> กล่องแบบนี้นะครับ ที่ญี่ปุ่นเป็นกล่องแบบนี้หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนกล่องสีน้ำตาลเลิกผลิตมาแล้วนะครับ สมัยก่อนตอนนี้สามรอบแล้ว กล่องสีออกฟ้า สมัยก่อนนะ ไอ้กล่องที่เป็นรูปไม้เทนนิสเหมือนงานไทยอ่ะ อ๋อ โทษทีผมเข้าอันนี้ไม่ได้ อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเป็นกล่องสีน้ำตาล แล้วก็เปลี่ยนเป็นกล่องนี้นะครับ อันนี้คือตอนนี้ ตอนนี้ยาวไปเลยผลิตตลอด คือกล่องแบบนี้แล้ว ทุกรุ่นเลยยกเว้น Made in Japan นะครับ เปิดมาก็เป็นกระดาษห่อนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าเบอร์รองเท้านะครับ ญี่ปุ่นดูง่ายที่สุดในในโลกเลยผมว่านะ เพราะมันมีมีมีแค่สองเบอร์ สิบจุดห้า ยู เอส คือ ซี เอ็ม เจ พี เอ็น คือ ซี เอ็ม มีแค่นี้ ถ้าเป็นเบอร์บ้านเรามีห้าไซส์ มันงง ยู เอส ยู เค อี ยู อาร์ ซี เอ็ม โอ้ มันเยอะนะครับ ยิ่งอยู่ยิ่งยิ่ง ยิ่งพวก Nike Adidas ยิ่งเยอะเลย ยู เอส Man ยู เอส ดับเบิลยู อีก โอ้โห ซี เอ็ม อี ยู อาร์ โอ มี ห้าหก เบอร์นะครับ ผมอย่างที่ผมบอกนะครับ เจ พี เอ็น หรือว่า ซี เอ็ม คือความยาวเท้านะครับสำคัญสุดนะลูกค้า ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนด้วยนะครับ มันมันเสียเวลาตรงนี้เนี่ยนะครับ ความยาวเท้าเอาไม้บรรทัดวัดเท้าไปเลย วัดเท้าตัวเองเนี่ยวัดไปเลยว่ายาวกี่เซน แล้วบอกแอดมินจบง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ แต่ละยี่ห้อ แต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน ให้ยี่ห้อเดียวกันก็ไม่เหมือนกัน งงไหม เพราะว่าแต่ละ body เนี่ยมันไม่เหมือนกัน แจ็คหัวเรียวนะ Made in Japan ทรงกว้างกว่าอย่างเงี้ยนะครับ คือมันมันเยอะนะครับ ความยาวเท้าสำคัญสุดนะครับนะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นสีครีม off-white นะครับ off-white นะ ข้างล่างเป็นสีขาว อันนี้เป็นสีครีมนะครับ ตาไก่สีทอง สวยเลยนะครับ ผมว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเป็นตาไก่ อย่างว่าถ้าเกิดเป็นตา เป็นตาไก่ธรรมดาก็จะเป็นรุ่นคลาสสิก มันจะมีรุ่นคลาสสิกด้วยนะ มีดำกับขาวนะครับ เหมือนตัวบ้านเราสมัยก่อนอะนะครับ ที่ตอนนั้นกำลังฮิตอะไรนะ จำไม่ได้ละ ผมไม่พูดดีกว่า ที่ไปเตะ ไปเตะใครนะ นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยดีนะครับ All Star นะครับ ญี่ปุ่นทุกรุ่นจะเป็นขอบผ้านะครับ ขอบผ้าทั้งหมดนะครับ ขอบผ้านะครับ พื้นจะแข็งนะครับ พื้นจะเหมือนงานไทยเก่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ฟอนต์จะเป็นฟอนต์เดิม ฟอนต์สาม ฟอนต์สี่เหลี่ยมนะครับ อ่ะ ตอนนี้ ฟอนต์สี่เหลี่ยมนะครับ ปัจจุบันจะเป็นวงกลมแล้วนะครับ ก็จะมีป้ายเหมือนเดิม All Star นะครับ ฟอนต์เก่า แล้วก็โลโก้ Converse อ่า All Star นะครับ สีทองนะครับ ขีดด้วยสีทองนะครับ อ่า วัสดุผ้าแคนวาสทั่วไปนะครับ หัวยางนะครับ พวกนี้จะเป็นยางยืดข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นยางยืดนะครับ ตัวนี้ขาด ขาดก็ซ่อมได้นะครับ ร้าน ร้าน ร้านรองเท้ารับซ่อมนะครับ ก็เย็บตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ อ่า ทำเป็นยางยืดนะ ใส่เชือกไม่ได้นะครับ ใส่เชือกไม่ได้ มันได้แค่ตรงนี้ รูแค่ตรงนี้นะครับ ใส่เชือกได้แค่นี้ สองรูแรกใส่ไม่ได้ อ่ะ สองรูแรกใส่ไม่ได้เพราะมันติดแล้ว เห็นไหม ตัวนี้ไม่ติดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็งานอะไรอินโดนะครับ ส่วนมากก็เป็นอินโดนะครับ เหมือนกันนะครับ ญี่ปุ่นออกแบบให้อินโดผลิตนะครับ มีขายที่ประเทศญี่ปุ่น ไม่มีขายในอินโดนะครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่น ผมเป็นคนออกแบบ อยากได้รุ่นนี้มาขายในประเทศ ก็ให้อินโดผลิต เพราะว่าค่าค่าแรงมันถูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาขายที่ประเทศญี่ปุ่น เขาเรียกว่าญี่ปุ่นละกัน ง่ายๆนะครับ อ่า ก็เรื่องเรื่องประเทศมันคุยกันไม่จบนะครับ บอกเลยว่ามันคุยกันไม่จบ อ่า ธุรกิจดีกว่า ผมผมพูดอย่างนี้นะครับ จีนเวียดนามทำไม ไนกี้ อาดิดาส ทำไมไปไปจีนเวียดนาม เพราะว่าค่าแรงมันถูกนะครับ ประเทศไทยค่าแรงแพงนะครับ ค่าแรงแพงเขาก็ไม่ไม่ผลิตเขาก็ไปผลิตที่นู่นนะครับ Made in Japan แพงไหมแพง เพราะวัสดุเขาดี ฝีมือเขาดี ค่าแรงก็แพงนะครับ เนี่ยแค่นี้เรื่องธุรกิจนะครับ ไม่ได้เกี่ยวหรือว่าประเทศนี้จะปลอมประเทศนี้จะแท้ ไม่ได้เกี่ยวที่ประเทศนะครับ แท้ปลอมมันอยู่ที่วัสดุคุณภาพของรองเท้าสินค้านั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า สนใจทักมาได้เลยนะครับ รุ่นนี้มีสามสี แต่รุ่นอื่นก็มีนะ รุ่นอื่นก็มีอีก มีอีกหลายหลายสีลองดูในเว็บเว็บไซต์ญี่ปุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า สนใจทักมาได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจรุ่นไหนก็ลองดูใน YouTube ผมมีเยอะนะ สมัยก่อนเนี้ย ลองดูเรื่อยๆนะครับ มันมีเยอะนะครับ มันมีเยอะ Made in Japan อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับ Made in Japan กับกับ ยู เอส Originator กับ Classic สามรุ่นนี้แตกต่างกันตรงไหนผมก็ทำให้หมดแล้วนะครับ ลูกค้าจะได้เห็นกับตาเลยว่า เฮ้ย มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ยังไงผมก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ จะอุดหนุนผมก็ได้นะครับ เพราะมันถูกมากแล้วนะครับ อย่างเงี้ยสองเก้าเก้านะครับ สมัยก่อนก็สี่พันเก้านะครับ มันถูกมากนะครับ แล้วผมก็มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่รู้จักผมนะสำหรับลูกค้าที่ไม่รู้จักผมเนี่ย ผมบอกเลยนะครับ ของปลอมมันไม่มีมาทำ YouTube อย่างนี้หรอกครับ มันมีเบอร์มีหน้าร้านมันไม่มีหรอกครับ เพราะว่ามีเบอร์โทรมีหน้าร้านทำของปลอมมันเห็นหน้ามันโดนจับนะครับ แค่นั้นเลย สั้นๆง่ายๆเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สนใจรุ่นไหนก็ทักมาได้นะครับ ผมนำเข้าให้ได้หมดนะครับ ทั้ง Converse ทั้ง Vans ทั้ง Nike อะไรก็ได้แต่มาจากญี่ปุ่นผมนำเข้าให้หมดเลยนะครับ rate ศูนย์จุดสาม บวก แปดร้อยห้าสิบ นะครับ นั้นก่อนนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ